สบายด
สวัสดีครีับ
มินตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
พ่อใหญ่สำริดคนไทยรักต่างวัย
มื้อนี้เฮามาอยู่ อยู่ไสนี่
ที่ อ่าว่างห่าง
วังห้างบ่
หม่องที่เฮามาถ่าย เอ็ม วี เมื่อนั้นล่ะครับที่พามาถ่ายสู่เบิง
อ๋อ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดหยังนี่
มาเอาขี้
มาดมขี้งัวบ่
มาเอาขี้ <laughs> เห็นเห็นไว้แล้วนะครับ
<laughs> มาเอาขี้
ก็คือว่าเออเฮาป้ลูกผักจะลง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 สวนแล้ว
โอ แม่น
หม่องใดที่ว่าจะได้ฟรีก็คือหม่องนี้แหละนะครับ มัน <laughs> เพราะมันมีควายหลายขี้ควายนะครับ ผมจะมา
แม่นกองขี้ควายบักหลาย
จะมาตักเอาขี้ควายแห้งใส่จักพุละถุงปุ๋ย
แม่น ใช้เอาถุงปุ๋ยมาพร้อมเลยเนาะ
เอาถุงปุ๋ยมาพร้อม
พร้อมลุยเลยเนาะบัดนี้
อันนี้ บ่มีแนวตักคิดว่าอันนี้เนาะปากมาปาดตัวนี้เป็นปากฉลามนะ
<laughs> เออ
ก็จะตัก
ตัก
ตักใส่ตักใส่นะครับ
ตักตักใส่ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วลุยเลย
โอเค ลุยเลยบัดนี้ว้ายอยู่ทางหลังนี่กองขี้งัวใส่แมสบัดนี้ อันนี้แหละเฮ็ดให้ผักเฮางามเนาะเฮ็ดให้ผักเฮางามเอาเบิ่งพ่อใหญ่สำริดลุยก่อนเลย <laughs>
ตักเอาขี้งัวขี้ควายเอาไปเฮ็ดฝุ่นเฮ็ดปุ๋ย
มื้อนั้นเฮามามันก็เป็นแบบนี้เนาะ
เออ
แม่นบ่
มันก็คล้ายๆกันนี่
มันอยากตักยากเลย
ได้เทื่อละหน่อยเทื่อละหน่อยตักดูเอา
เอาไม้มันบ่ดีกว่าบ่
ก็แล้วแต่ ก็ค่อยว่าแบบนี้ดีแล้วอืมขี้ควาย
เบิ่งของข้อยดูได้ครึ่งกระสอบแล้ว
อือฮะ กวาดไทยกวาดไทยเลยบ่
อือ
ของใคร <laughs> เก็บของเจ้ากวาดมา ขี้ฝุ่น ขี้งัวนี่มันก็ สอบละร้อยนะครับ ถุงปุ๋ยละร้อย
แม่น อยู่ทางในก็บ่ก็หลายเนาะ
ลางหม่องก็ฝุ่นฝุ่น ลางหม่องก็อัน ลางหม่องก็ผสมดิน
เบิ่งของผู้ใดเต็มก่อน
ข้อยเก็บไว้แต่ ฝุ่นมันคักๆเด้นี่ เก็บเอาเป็นก้อนๆเลย <laughs>
มันหนักอยู่เดะเถาะเอาไป
ฮะ หนักบ่เอ้าเราบ่ต้องเอาเต็มถุงก็ได้
อืม อืม ครึ่งกระสอบแล้วเดะ
ลมแห้ง
ย้านเอารถไปบ่ไหว พอแล้วแหละ
ไป มาใหม่เนาะ
อืม
<laughs> เอาเป็นกองมันเลยบ่
หือ
เอาเป็นกองสดๆบ่เนี่ย
อือ
<laughs>
บ่ <laughs> บ่แหละ
โอ้ย ยังเด้อสิพามาเบิ่งบรรยากาศ นะ
เจ้าได้ส่ำนั้น อุ้ย น้อยโพด
เจ้าตักใส่อีกนะข่อยถ่ายให้เบิ่ง หม้องเพิ่นเอาหัวควายมานอนนะครับ ควายมันน่ะมีเป็นร้อยนะครับ ก็บ่รู้ว่าเพิ่นจะเอาเก็บไปขายนำบ่
พอแล้วแหละ
อะ
พอละเอาละ
อืม
เราไปหาเก็บเอา
นี่ได้สองถุงพอมอเตอร์ไซค์มา
อืม
อ่ะอันนั้นจะไปเก็บ
อืม
ไปเก็บเอาลองมึงโอ้หนักติของเจ้าขึ้นหนักแท้
<laughs>
ของเจ้ามีแต่ขี้ดินเลยเจ้ากวดเอาขี้ดิน
โอ้ยเอาตั้งขี้ดินนั่นแหละ
มึงเม่นตากวดเอามึงนี่ มึงผมเก็บออกก้อนๆนี่ผมเอามันเป็นก้อนๆมัน ปาดของมินตาหนักตึงเลย ไม่ได้ขี้ดินแบบนี้ นี่มันจะเอาทุ่มมัน มันแห้ง
มันยังบ่ทันแห้งดีก็เอาแล้วเนาะ
อืม
เอาเลยบ่
คันเจ้าเอาได้ก็เอารถ
<laughs> เอาหา
มันก็จะไปแห้งอยู่บ้านเฮาพุ่นล่ะ
หากองมันแห้งเอา
มาถ่าย
นี่
ฮะ
นี่ได้อยู่
เออเอาเบิดกล่องลองมึงดู คนเก็บขี้
คนเก็บขี้ โอ้ยถุงมือก็มีเนาะ
อืม ลองสำรอง ได้ปะ
ของนึงละ
อะ
พอแล้วเนาะ
เอาละติ
เห็นมันอันมีแห้งอยู่เด่น
เอา ตัวนั้นมันเบาอยู่ พี่อันแห้ง มันฝุ่นเลยนี่
เอากองใหญ่ๆนี่บ่
<laughs> มันบ่แพงหรอกนะครับก็คือมัน นี่อันนี้แห้งเลยนี่มินนี่
หื
แต่มีแต่หมด
หมดกองใดมันก็มีหมดคือกัน
อืม นี่ครับ มันกล่อง กล่องขี้ควาย นะครับ นี่ นี่แห้งๆ
อันนั้นแห้งอยู่บ่
แห้ง โอเค อันนี้แห้งแน่บ่แห้งแน่นี่
อืม
แนวเฮ็ดให้ผักงาม
พอละเนาะ
เอาเอาละ
งานรถออกไปบ่ได้
มันหนัก
อืม
เด้
เรียบร้อย
สองถุง
สองถุงบ่เต็ม
ขี้ควายนะครับ
แม่น สองถุงบ่เต็ม
ได้สองถุงก็พอดีละครับมันบ่หนักเกินไป
แม่น มันบ่หนัก เทื่อหน้าเราจั่งมาเอาใหม่
อืมจังใส่เบิดนี่ค่อยมาเอาใหม่
แม่น
หลายๆนะครับ
โอเค
เมื่อเราเด้ได้หรอ
แม่น ได้แล้วแล้วก็เมือไปปลูกผักต่อ <chuckles>
อ่าเจอกันคลิปต่อไป
เอ้าคลิปนี้ก็คงเอาไว้ส่ำนี้แหล้วเนาะ เจอกันคลิปหน้า พ้อกันคลิปใหม่เด้อ มื้อนี้บ๊ายบาย